สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ค่ำมาแลงมาแล้วก็ยายน้องก็สิพาเพื่อนๆไปนึ่งข้าวปะ เอาไปนึ่งข้าวแลง สิบ่ได้กินข้าวเด้เนี่ย <laughs> บ่นึ่งอะ <laughs> โอ้ยแนวอ้อยไฟข้อยก็ได้ <laughs> ก็สิได้อ้อยฟืนอ้อยไฟตัว ดู คันบ่อ้อยมันก็สิติดให้หรือ ก็ต้องหาแนวอ้อยไฟตัวเนาะ อ้อยให้มันติด จะว่าสิติดโอ้ยเนาะ บ่คือสมัยแต่กี้เนาะสมัยแต่กี้แนวอ้อยไฟนี่ใช้ไม้ลำปอเด้ เนาะเฮาสิใช้ไม้ลำปอนั่นเถาะ หักพรวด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 เออหักเอามาเอามาอ้อยไฟว่าซั่นเถาะแต่กี้สมัยแต่กี้นั่นเถาะ อันเวลาเขาเจ้าลอกปอลอกหยังซะเพิ่นลอกปอจั่งซี้เฮาก็เฮาก็สิไปเอาเก็บเอาลำปอเนาะลำปอ เพิ่น เฮาก็ตอนแรกมันมันสิบ่ทันแห้งดอกมันบ่ทันแห้งเฮาก็จะไปปูไปปูไปตากเอาไปตากไว้ให้มันแห้งซะก่อนแห้งแล้วก็มัดแบกมาบ้านไม้ลำปอมันเบาเด้มันบ่หนักเด้เพชรแบกใหญ่ปานใดก็บ่หนัก แบกเข้ามามาไว้ในบ้านเอามาไว้แต่อ้อยไฟ สมัยแต่กี้ก็ใช้ตั้งแต่ไม้ลำปอเนาะค่ะเนาะ อ้อยง่าย บ่คือซุมื้อนี้ซุมื้อนี้โอ้ยจักว่าอิหยังต่ออิหยังเอายางรถยางลามาจูดฉิวหลายเหม็นหลายนี่ยายน้องบ่ได้ใช้ยางรถดอกเพราะว่ามันมีไอ้ ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยขี้เลื่อยขี้กบที่ตาเลาไสไม้ออกมาน่ะ ไอ้มันสิเป็นบ่แม่นหมู่มนๆมันเด้ถ้ามนๆนี่อีหลีก็อ้อยบ่ได้ อันที่มันมันมันสิออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นนะถ้าเวลาเพิ่นเอากบใส่ เอากบใส่ก็หยังมันสิเป็นเส้นเป็นเส้นเออ ใบไม้บางชนิดมันสิออกมาแบบเป็นเส้นเป็นเส้นมันเถาะจั่งซั้นน่ะสิอ้อยง่ายแต่คันถ้ามันมนๆมันสิอ้อยยากเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า คันแม่นสมัยแต่กี้โอ้ยมีตั้งแต่ไม้ลำปอเด้อ <laughs> ยายน้องเคยเคยเคยไปเอานะคะไปเอาแบบไม้ลำปอมาไว้ยามมื้อแลง อ่ายามมื้อแลงยามไปนี่ถึงแม่แม่ล่ะค่ะมัดให้มัดให้แบกเข้าบ้าน ยาม แม่ไปรับจ้างจ้ะเพิ่นไปรับจ้าง สมัยแต่กี้เนาะจ้ะเนาะ อ่าเพิ่นไปรับจ้างมันเถาะ อัน ฮู้ฮู้ฮู้ฮอดว่าเหมือนแม่แม่นี่ไปรับจ้างไปรับจ้างลอกปอจั่งซี้ไปลอกปอนี่ ลำปอไอ้ไอ้ไปไอ้ปอปอแต่ละมัดนี่มัดใหญ่ใหญ่เด้อค่ะบ่แม่นมัดน้อยๆเด้เพิ่นโจมขึ้นมา เห็นเพิ่นโจมขึ้นมามันเถาะผู้เฮาเป็นเด็กน้อยไปเล่นอยู่เลาะนั่นล่ะพาน้องพานุ่งเล่นอยู่หั้นล่ะเอาน้องให้แม่ แม่ไปรับจ้างลอกปอ เบิดมื้อเบิดค่ำได้ยินแต่แม่ว่าได้ มันได้จักบาทได้แปดบาท หกบาทแปดบาทนี่ล่ะได้ยินแม่ว่ามันเถาะ ได้ส่ำนั้นไปรับจ้างเบิดมื้อเบิดค่ำแบบจนบ่ได้พักบ่ได้เซาแล้วมันเถาะ ลอกปอปอแล้วก็เหม็นเหม็น <laughs> <laughs> จำได้ว่ากับเพื่อนๆจ๋าปอนี่ลำปอนี่อันอันอันปอ เพิ่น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 สิตัดตัดปอเนาะเพิ่นจะเอาไปแช่ เอาไปแช่เอาไปแช่น้ำ เพิ่นเอิ้นแช่ปอ เพิ่นเอิ้นแช่ปอคันบ่แช่มันมันมันลอกบ่ออก เพิ่นสิเอิ้นค่ะยายน้องเคยเคยไปลอกเคยไปลอกอยู่ เคยลอกแต่กี้เป็นเด็กน้อยก็ ก็ ก็ก็สิว่าน้อยเลยก็บ่แม่นก็ใหญ่เติบน่ะพอลอกลอกปอได้เนี่ยล่ะลอกปอเป็นมันเถาะ วันเสาร์วันอาทิตย์หรือยามมื้อแลงโรงเรียนเลิกโลดเลิกจั่งซี้เราออกไปหาน้องหานุ่งซี้ก็ไปลอกไปลอกเล่นไปลอกไอ้ไอ้ปอเล่นช่วยแม่มันเถาะลอกไปแต่ว่าดึงบ่ได้ดึงบ่เป็น สิลอกสิลอกไว้ไว้ให้แม่ดึงให้ อ่าเพิ่นเพิ่นสิลอกเพิ่นวิธีลอกปอนี่เพิ่นสิลอกลอกลอก ลอกก็ต้องแกะแกะอยู่หม้องหัวปอน่ะหัวส้นปอเนาะค่ะแกะดึงฉีกออกฉีกออกฉีกออกเต็มกำมือแล้วก็วางไว้ ฉีกออกฉีกออกฉีกออกเต็มกำมือแล้วก็วางไว้วางวางวางกำปอนะคะว่าวางไว้ บัดนี้เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะเฮาเหยียบเฮาเหยียบลำปอบ่เป็นเด้เฮาเหยียบบ่ออกเหยียบบ่เป็น จ้ะแม่ก็ พอเฮาลอกแล้วลอกแล้วแต่ละมัดแต่ละมัดแม่เพิ่นก็สิมาดึงให้เนาะเพิ่นก็สิเอาตีนนี่เหยียบ เหยียบไม้ลำปอไว้เนาะค่ะเหยียบเหยียบไม้เหยียบไม้ปอที่เฮาลอกออกน่ะมองหัวส้นมันน่ะเหยียบไว้เหยียบไว้แล้วเพิ่นก็ดึงขึ้นดึงเอาปอออกดึงดึงดึงเพิ่นก็เหยียบไปนำเรื่อยๆเรื่อยๆไปจนว่าฮอดสุดหางปอพู้นล่ะนะเพิ่นเอิ้นว่าลอกปอเนาะค่ะนะเพิ่นลอกปอเพิ่น จ้ะ เพิ่นลอกเพิ่นลอกดึงออกสุดแล้วเพิ่นก็ขอด เพิ่นก็โยนลงน้ำตาม <laughs> ต้องต้องแช่น้ำเด้อค่ะ ก็บ่รู้ว่าสาเหตุเพิ่นแช่น้ำมันเพราะหยังเพิ่นย้านมันแห้ง เพิ่นสิย้านมันแห้งก่อนน่ะเพิ่นเอาแช่น้ำไว้ เพื่อเพื่อเพิ่นสิบ่ให้แห้งล่ะปอ ถ้ามันแห้งแล้วมันมันมันสิล้างยากมันจะบ่ขาว ตามที่ยายน้องรู้มามันเถาะคือคือปอมันจะบ่ขาว ถ้าถ้ามันแห้ง จ้ะเพิ่นอัน เหม็นเด้อค่ะเหม็นเหม็นปอเนี่ยเพิ่นแช่ปอเนี่ยบ่เหม็นบ่ว่าบ่เหม็นเด้เหม็นปอโอ้ห่าลางเที่ยหนอนตัวท่ออิหยังนี่ <laughs> หนอนปอ หนอนปอนี่มีมีหางเด้อค่ะมีหางเพื่อนๆจำได้บ่คะหนอนปอ หนอนปอนี่สิเป็นมันสิเป็นโตตัวใหญ่เด้อตัวใหญ่แล้วก็มีหางพร้อม <laughs> เนี่ยเอามานึ่งมาค้างจักบาทกัน <laughs> เดี๋ยวสิเว้าเรื่องกันหนอนปอให้ฟังเพื่อนๆจ๋า <laughs> หนอนปอเนาะมันสิก็สิไต่อยู่นำอั่น อยู่นำมัดปอนี่ล่ะอยู่นำมัดปอแล้วเพิ่นยกขึ้นมาเฮ็ดบัดตอนเพิ่นสิยกขึ้นมาเพิ่นก็ล้างเพิ่นก็ซั้นอยู่ดอกว่ามันน่ะก็บ่ออกเบิดเนาะก็ติดอยู่หั้นล่ะ ก็ก็ก็บ่ย้านดอกค่ะหนอนหนอนมันมันดอกก็บ่ย้านมันดอกหนอนหนอนปอเถาะ บัดนี้ เหม็นค่ะเหม็น เฮาล้างมือล้างล้างมือนี่ล้างแล้วก็ยังก็ยังถืกกลิ่นอยู่เดะบ่แม่นว่าล้างแล้วกลิ่นเบิดเด้อค่ะ กลิ่นกลิ่นปอนี่บ่เบิดบ่เบิดค่ะมันเหม็นเหม็นแต่แน่งแต่แน่งแต่แน่งติดมือจั่งซั้นล่ะยามกินข้าวก็ถืกกลิ่นถืกกลิ่นไอ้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  ปอน่ะเสื้อผ้าหน้าแพรเรานี่แล้วมันเปียกเนาะเราทำงานมันเปียกน้ำเหม็นเหม็นเหม็นเบิดตนเบิดตัวล่ะ บัดนี้อั่น ไอ้ไอ้ ช่วงลอกปอเป็นนี่มันยายน้อง ยายน้องสิเข้าโรงเรียนอยู่ ป.สี่มั้งอยู่ ป.สี่นี่ล่ะอยู่ ป.สี่ ลอกปอเป็น ไปลอกปอช่วยแม่เป็น สมัยนั้นน่ะจ้ะ อันนี้ก็ได้ยินถ้าอันอันอันซุมผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นเพิ่นไปเล่นกันเพิ่นไปเล่นเนาะเพิ่นไปเล่นเพิ่นเล่นบ่าวเล่นสาวกันเนาะยามมื้อแลงจั่งซี้เพิ่นไปเล่นกันจั่งซี้เพิ่นสิเว้าให้กันฟังเนาะจ้ะสมัยแต่กี้เพิ่นเอิ้นว่าไปเล่นสาวเนาะไปเล่นสาว ไอ้ ไปหรือไปไปเบิ่งหมอลำไปฟังหมอลำไปหยังซี้ก็ถูกกลิ่น <laughs> ถูกกลิ่นปอเด้อค่ะบ่แม่นบ่ถูกกลิ่นเด้อถูกกลิ่นผู้บ่าวผู้สาวก็เลยถูกกลิ่นถูกกลิ่นเหม็นปอกันแต่แน่งแต่แน่งมันมันมันเป็นหยังมันมันมันกลิ่นมันบ่ออกก็กลิ่นมันบ่ออกจากตัวเราเดะมันเป็นหยังบ่เหม็นตลอดเหม็นอยู่ซั้นล่ะก็ ก็บ่มีผู้ใดตีกันเดะล่ะบ่มีผู้ใดว่ากันเดะล่ะเพราะเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเราไปลอกปอเราไปลอกปอแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ความเหม็นของปอน่ะมันมัน มันก็ติดเสื้อผ้าติดหยังเราก็ถอดเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่แม่นบ่เปลี่ยน ก็เปลี่ยนอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็ มันก็ถูกกลิ่นคือเก่า ถูกกลิ่นปอ ปอเพิ่นเอิ้นว่าเหม็นเหม็นปอเหม็นปอ <laughs> เหม็นปานใดก็นั่นเนาะจ้ะ มันกินข้าวกินน้ำก็ถูกกลิ่นค่ะถูกกลิ่นนำมือนำนำมือเราหั้นจ้ะ ก็เราก็ล้างก็อาบน้ำก็ถูสบู่อยู่เดะ สบู่สมัยแต่กี้ก็ สิมีผู้เกิดทันบ่ค่ะเพิ่นใช้ไอ้เราเอิ้นสบู่อั่นสบู่ลายเนาะค่ะเนาะสบู่ลายสมัยแต่กี้เพิ่นเอิ้นสบู่ลาย มันสิเป็นก้อนก้อนใหญ่เด้อค่ะก้อนใหญ่แล้วก็ มันมันสิเป็นลายลาย มันสิเป็นลายลาย <laughs> จำได้บ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าสบู่สบู่ลาย อั่นไปหยังจนว่าเขาได้ได้เอามาแต่งเพลงเนาะได้มาร้องเพลงสสบู่ลายยาสีฟัน <laughs> เพิ่นเอาเขาเอามาแต่งเพลงสมัยเพลงสมัยแต่กี้มันเพลงหยังล่ะยายน้องจำบ่ได้ จำจำชื่อเพลงบ่ได้จำได้เนื้อมันนิดนิดเนี่ยจำจำเพิ่นว่าสบู่ลายยาสีฟันแป้งน้ำมันหยังไงก็ซื้อมาหยังเพิ่นซื้อซื้อมาเป็นของฝาก <laughs> เพราะว่าผู้บ่าวไปไปไปทำงานเพิ่นไปทำงานต่าง ไอ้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 ใน ไอ้ทางทางกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นมาบ้านเพิ่นก็มายามผู้สาวแล้วเพิ่นก็ซื้อซื้อของมาฝากแล้วซื้อของมามาบ้านมามาบ้านมาบ้านจั่งซี้เพิ่นก็สิซื้อของมาฝากผู้สาวนะแนวซื้อก็มีสบู่ลายมีแป้งมีน้ำมัน <laughs> เพิ่นเอิ้นนั่นน่ะสบู่ลายยาสีฟันแป้งน้ำมันอ้ายก็ซื้อมาแล้วซื้อมาเป็นของฝากนั่นแหละเออนั่นล่ะเขาเขาได้มาแต่งเป็นเพลงร้องเพลงกันจ้ะนั่นล่ะค่ะโอ้ยจั่งว่าคันเว้าเรื่องอัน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 ลอกปอมามันมันโอ้ลำบากลำบนอีหลีเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าสมัยแต่กี้มันก็แฮ่งแล้วก็ยายน้องเนี่ยมาเฮ็ดปอมามามาลอกปอคักๆช่วงช่วงที่ยายน้องไอ้ช่วงนั้นนั่นตอนตอนเป็นเด็กน้อยนี่ก็ยังยังบ่ส่ำใดดอกค่ะเพราะว่าเราลอกลอกบ่ทันเป็นลอกบ่ทันแข็งแต่ตอนใหญ่แล้วปีนั้นแม่นปีก็สิประมาณปีปีสองสองปีสองสองสี่ช่วงปีสองสี่สองห้านี่ค่ะช่วงนี้ล่ะปีนั้นนั่นอันยายน้องก็ปลูกปอเนาะค่ะปลูกปอปลูกปอตัดปอตัดหยังก็มัดมัดปอลงไปแช่ไปแช่น้ำไปแช่น้ำปีนั้นน่ะจำได้อยู่ปีปีสองห้านี่ล่ะปีสองห้าจ้ะนั่นล่ะที่ยายน้องได้ลอกปอคักๆน่ะลอกปอโอ้เล็บมือนี่ <laughs> ว่าผู้ใดเคยเฮ็ดก็สิรู้ตั่วเนาะค่ะว่าเล็บมันสิขาวสิงามส่ำใด <laughs> ลอกปอมือนี่แหล่เบิดแต่ว่าก็บ่ตีกันเดะบ่บ่บ่ว่ากันเดะมาเหม็นแท้จั่งซั้นจั่งซี้บ่ว่ากันเป็นเดะก็รู้อยู่ว่าถือกลิ่นคือถือกลิ่นปอนะเนาะอันนี้ปอที่เราลอกได้จั่งซี้เพิ่นมัดเพิ่นสิมัดเนาะมัดขอดๆขอดๆขอดมัดไว้ก็โยนลงน้ำโยนลงน้ำไว้มันสิแช่น้ำไว้บัดนี้ก็กันกันผู้ผู้ที่เพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าของปอเนี่ยผู้เพิ่นเป็นเจ้าของปอที่ที่ไปรับจ้างน่ะพอค่ำมาค่ำมาแลงมาเนี่ยเพิ่นสิมาเก็บเก็บปอน่ะเก็บปอที่อั่นเราลอกแล้วน่ะเก็บลงน้ำลงน้ำลงน้ำเพิ่นก็สิเอาแนวเต็งแช่น้ำแช่ไว้คือเก่าแช่น้ำไว้พอมื้อรุ่นมาจั่งซี้เพิ่นก็จั่งค่อยสิล้างเพิ่นเอิ้นว่าล้างปอเห็นเพิ่นไปเพิ่นก็ล้างเนาะล้างหูดจากออกเพิ่นก็จับปอฟาดตีใส่น้ำตามตามตามมันเถอะจับจับหัวปอนี่ฟาดลงใส่น้ำตีตีน้ำตีดังตามตามมันตีฟาดฟาดนำน้ำฟาดให้เฮ็ดหยังว่าติตีเฮ็ดหยังฟาดให้ขี้ปอขี้ปอหมายถึงเปลือกเปลือกปอไอ้ที่มันเป็นกาบนะคะที่มันติดอยู่นำปอน่ะมันมันมันก็จะได้ออกเพิ่นก็ฟาดทั้งนั้นฟาดมาฟาดทั้งหางมันเพิ่นก็หูดจาก <laughs> มันล้างล้างปอแล้วก็เนาะล้างปอล้างก็ขอด เพิ่นก็ขอดเฮ็ดเป็นบ่วงเป็นบ่วงมันก็ขอดมาเอามาวางไว้ เอาไว้แล้วบัดนี้เพิ่นก็ ส่วนมาบัดนี้ไปตากฮาว ฮาวตากปอเนาะก็สิไปเฮ็ดเป็นฮาว หลายเลยเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆฮาวฮาวตากปอ ก็ตาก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  บัดนี้ถ้าถ้าปอถ้าปอขาวนี่มันจะราคาดีเด้อค่ะปอขาวนี่ราคาดีเด้ปอดำนี่ราคาบ่ค่อยดี ปอดำนี่หมายถึง บางครั้งบางครั้งเกิดจากปอเป็นโรค ปอเป็นโรคบางครั้ง แบบแบบหัวปอนะหัวปอมองกกกกปอนะมันมันมันเป็นดำๆนะคะเพื่อนๆจ๋ามันเป็นดำๆเพิ่นตัดเพิ่นก็ต้องตัดเอาตัดเสียจังซี่มันจะเป็นหัวแข็งๆถ้า ถ้าถ้าปอหัวดำจะเป็นหัวแข็งๆนะ มันจะบัดนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปแช่จังซี้น้ำมันน้อย น้ำมันน้อยจังซี้ปอก็ดำคือกัน ดำก็บ่ดำหลายดอกนะมันสีมันมันคือมันบ่ขาวสะอาดนะ แต่ถ้าน้ำเยอะๆนี่ ปอจะขาวสะอาดบ่ต่อ ตากแห้งตากแห้งแล้วขนใส่ล้อใส่เกวียนสมัยแต่กี้บ่มีรถเนาะค่ะเนาะใส่เกวียนเข้าบ้าน พอแห้งแล้วก็มัดเป็น ขอดๆขอดๆเป็นโคนๆเข้าบ้าน พอยามมื้อแลงมาจั่งซี้ก็เห็นหมู่ผู้ชายเพิ่นเนาะค่ะเห็นหมู่ผู้ชายเพิ่น ไอ้เพิ่นพวกเห็นพ่อนี่ล่ะพวกพ่อพ่อพ่อแล้วก็เพื่อนๆพวกพ่อเพิ่นน่ะเพิ่นยามผู้ชายยามยามมื้อแลงจั่งซี้เนาะค่ะเพิ่น เพิ่นก็มาคุยกันเล่นจั่งซี้นะกินข้าวแลงแล้วเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นก็นั่ง นั่งอยู่ไผอยู่มันแล้วเพิ่นก็นั่งลิ้วปอเพิ่นเอิ้นลิ้วปอ ลิ้วนั่งบิดปอเพิ่นเอิ้นลิ้วปอเนาะบิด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  บิดแล้วก็ม้วนไว้พร้อมม้วนไว้พร้อมมันเถาะลิ้วลิ้วมันเพิ่นลิ้วปอลิ้วให้มันเป็นเป็นเชือกนะคะ เป็นเชือก เห็นเพิ่นเฮ็ด แต่ยายน้องก็บ่เคยเฮ็ดดอกค่ะแต่ว่าเบิ่งแต่ว่ารู้รู้รู้เพราะว่า แต่ว่าคือคือเราเฮ็ดบ่ได้ แต่พวกผู้ชายเพิ่นเฮ็ดเห็นพวกผู้ชายเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะยามมื้อแลงค่ำมาแลงมาเพิ่นสิบ่หลับบ่นอนดอก ก็คือคุยกันน่ะยามคืนเดือนหงายเดือนหยังซี้เพิ่นก็สิมานั่งคุยกันเนาะซุมผู้ใหญ่ผู้ผู้ใหญ่ซุมผู้ชายเพิ่น เพิ่นนั่งคุยกันเพิ่นก็ลิ้วปอนะคะลิ้วลิ้วปอไว้เฮ็ดเชือกเฮ็ดเป็นเชือก เชือกเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เป็นม้วนเป็นม้วนเป็นม้วน เฮ็ดไว้เพิ่นไว้ถ้ามามัดโคนปอ โอ้เพิ่นได้มัดโคนปอนี่สวยเด้อค่ะงามเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าผู้ใดเคยเห็นบ่จำได้บ่ค่ะ ถ้า ถ้ารุ่น ก็บ่บ่แน่บ่แน่ว่า ว่าสิพากันเพื่อนๆก็ก็บ่แน่เนาะค่ะที่ที่เคยเห็นปอ ปอที่เพิ่นมัดเป็นโคนปอนะคะ ก็ยายน้องเคยไปไปเฮ็ดไปย่ำเล่นของผู้เฒ่าเพิ่นนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ด่าเนาะมึงอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบปอ ก็ขี้ดื้อคือว่าล่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเอาเชือกไอ้ที่เพิ่นลิ้วไว้น่ะค่ะเป็นเชือกน่ะเพิ่นครึงเด้อค่ะครึงไปพุ่นล่ะ ครึงยาวๆครึงยาวๆเอาตอกเอา ตอกหลักตอกหลักทั้งนั้นทั้งนี้ไว้เพิ่นก็สิมัดสองสองข้างเด้อค่ะเชือกเชือกปอนี่สิเป็นสอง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 ข้างวางวางคู่กันมันเถอะมัด บัดนี้เพิ่นก็เอาปอมาวาง ปอที่ที่มันแห้งแล้วนะคะตอนตอนเพิ่นกู้ปอเพิ่นสิมัดหัวปอแล้วก็มัดมัดเป็นกำเป็นกำเป็นกำมัดหัวมัน บัดตอนกู้แล้วเพิ่นก็สิเอาดึงออกมาเป็นกำเป็นกำกำนั้นเพิ่นบ่แก้แล้วค่ะเพิ่นบ่แก้ที่เพิ่นมัดไว้น่ะเพิ่นบ่แก้แต่เพิ่นก็เอาเป็นกำเป็นกำที่เก็บมาแล้วน่ะเพิ่นก็แก้ออกมาเพิ่นก็ปูเนาะค่ะปู ปูหัวปูหางปูหัวปูหางสลับกันนะคะปูปูตามเชือกที่เพิ่นวางลิ้วไว้นะคะที่เพิ่นวางวางไว้ยาวๆนะคะ ปูไปเรื่อยๆปูไปเรื่อยๆปูซ้อนๆซ้อนๆปูไปปูไปจนว่าไอ้ไอ้ยาวยาวจนสุดเชือกพุ่นล่ะ จ้ะเพิ่นปูเพิ่นปูจนว่าสุดเชือกไอ้ไอ้ อันยายน้องเป็นเด็กน้อยเนาะ ก็ไปเล่นของเพิ่นติบัดนี้ <laughs> ไปตีลังกา ไปตีลังกาไปเพิ่นก็ด่าเอาโอ้ยเพิ่นก็ถือแส้ไล่ตีเนาะดื้อหลายอะเนาะถือแส้เพิ่นถือแส้ไล่ตีเนาะดื้อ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 เนาะ <laughs> ไปตีลังกาเล่นอยู่นำมันปอที่เพิ่นปูไว้น่ะค่ะปูปูนำเดิ่นเพิ่นก็ มันมันมันบ่มีลานปูนคือซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะคันแม่นมีลานปูนคือซุมื้อนี้น่ะบ่คือสิสะอาดหลายคือสิบ่มีขี้หนังเหี่ยเอาเถาะนี่เพิ่นก็วางนำนำพื้นซื่อๆนำพื้นดินพื้นหยังเพิ่นวาง เพิ่นวาง จ้ะบัดนี้เพิ่นก็พับเด้อบัดนี้ พับหัวพับหางเข้ามาพับเข้ามา พับพับเพิ่นก็เต็งไปนำเรื่อยๆมันยายน้องก็กลิ้งโตไป <laughs> ไปนำตอนเพิ่นพับมันนุ่มนะค่ะปอมันนุ่มเพราะมันแห้งมันหยังเพิ่นพับเข้ามามันจะนุ่มนะคะปอ นุ่มเพิ่นก็พับพับหัวพับหางพับหัวพับหางเนาะค่ะพับเข้ามาพับพับข้างซ้ายพับข้างขวาพับ พับให้เสมอกันลืมแล้วบัดสองข้างเนี่ยค่ะ เสมอกัน เอาอย่างสวยงามพัดเพิ่นสิพัดแบบพับพับแบบบิดๆนะคะเห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดสวยงามอีหลีเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงามมาเถาะ เพิ่นสิจับจับหัวปอน่ะบิดจับหางปอน่ะบิดบิดบิดเข้ามาบิดเข้ามาพับพับพับเข้ามาสองข้างตุ้มเข้ามาเป็นแถวยาวอั่นเถาะ บัดนี้ หลังจากนั้นเพิ่นก็ก่อแล้วนะคะ กะกะกะยายน้องบ่เข้าใจตอนที่เพิ่นก่อเพิ่นก่อแบบใดยังคิดบ่ออกอยู่เนาะเป็นเด็กน้อยจำบ่ได้เนาะค่ะ ตอนเพิ่นก่อปอเข้ามานี่ มันเชือก เชือกก็มานำเด้ค่ะเชือกที่เพิ่นผูกไว้น่ะ เพิ่นก็เอาเชือกที่เพิ่นผูกไว้เพิ่นสิแก้เด้ พันไปพันเข้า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 ไป พันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่นพันไปเรื่อยๆกันเถอะสวยบ่แม่นธรรมดาเด้พันกิ้งไปกิ้งไปจนว่าสุด จนว่าสุดน่ะ จนว่าสุดเชือก จนว่าสุดที่ที่ที่เพิ่นปูไว้นะคะ พันพันแน่นนะคะบ่พันบ่แน่นเด้พันแน่นเพิ่นก็เต็งไปนำเนาะคุบเข่าค่อยคุบเข่าค่อยพันไปมันคุบเข่าไปเพิ่นก็พัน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  พันพันปอน่ะพันเข้าไปบัดนี้พอพันเข้าไปมันก็กิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มเนาะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น บัดนี้ เพิ่น เพิ่นก็ตั้งตั้งตั้งอันที่มันกิ่งตั้งขึ้นแล้วเพิ่นก็ดึงเชือกน่ะ ดึงเชือกอะที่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 ขึงไว้อันที่มันพันเข้ามานำเพิ่นดึงจั่งใดเพิ่นดึงออกมาได้เด้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดลักษณะใดยายน้องบ่รู้ว่าวิธีเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเพิ่นจะดึงเชือกออกออกมาจากปอที่ที่เพิ่นกิ้งไปน่ะ ดึงไปแล้วเพิ่นก็เกี่ยวเกี่ยวมาจั่งใดเพิ่นดึงมาจับสองคนเนาะจับคนละส่วนเพิ่นดึง ดึงกันมันเถาะ เพิ่นสิดึงเพิ่นสิดึงดึงมัดจนว่าจนว่ามันกิ่ว มัดมัดมัดจนกิ่วทั้งหัวทั้งหัวหัวหัวท้ายของ ของโคนปอนะคะ เพิ่นมัดแต่หัวแต่ท้ายเด้กลางกลางนี่บ่บ่เห็นเพิ่นมัดนะเพิ่นมัดบ่กลาง ยายน้องคือเป็นลืมๆว่ะ ว่าเพิ่นมัดมัดหัวท้ายนี่ที่เพิ่นกิ้งเข้าไปสวยงามเลยแต่พอเพิ่นมัดแล้วมันสิสวยเป็นโคนที่สวย สวยอีหลีค่ะสวยงามเพิ่นมัดเรียบร้อยเพิ่นเอาเชือกที่เพิ่นเลี้ยวนั่นล่ะค่ะเพิ่นมัด มัดแล้วงามโอ้ยยายน้องก็เต้นก็ขี่เต้นเล่นของเพิ่นอยู่ซั่นนั่นแหล้วก็เป็นเด็กน้อยเนาะ <laughs> เต้นจี้โคนปอม่วนค่ะม่วนหลายม่วนม่วนค่ะเป็นเด็กน้อยเล่นโคนปอเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดหลายๆโคนเพิ่นตั้ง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 เรียงกันไว้เลยโว้ยเล่นบักหนอนอยู่ทั้งนั้น <laughs> เล่นบักหนอนทั้งโคนปอเพิ่นน่ะค่ะเพื่อนๆจ้าโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนก็ยังว่าเล่นจนเราผู้เฒ่าเพิ่นฮ้ายให้ก็บ่ฟัง <laughs> ดื้อหลาย ดื้อคักกันนะอ่าโอ้ยก็ยังว่าความดื้อของยายน้องน่ะโอ้เว้าไปเว้ามาข้าวก็สิสุกแล้วเด้อบัดนี้เพิ่นจ้า ข้าวสิสุกแล้วปีนปีนหม้อข้าวจะข้าวก่อนจ้าปีนหม้อข้าวเป็ดก็อยู่นี่ล่ะก็มากวนกันอยู่นี่ล่ะอยู่นำกันนี่ล่ะกับเป็ดก็ได้เนาะค่ะเพื่อนๆจ้าก็ยายน้องก็เป็นคนเว้าหลายคือว่าหั่นล่ะว่าแต่คือพ่อเด้ก็เว้าสู่เพื่อนเราฟังนะก็เนาะค่ะนึ่งข้าวนึ่งข้าวนึ่งข้าวแล้วก็เบิ่งหม้อข้าวนำจ้าข้าวก็เริ่มสุกแล้วล่ะข้าวสุกแล้วก็ปีน เฮาก็ปีนหม้อข้าวเนาะค่ะเนาะปีนปีนให้ปีนมันลงน่ะค่ะเพื่อให้มันหอม ค่ะเดี๋ยวยายน้องก็สิได้ใส่แล้วค่ะ <laughs> สิได้ใส่ก็ตักน้ำตักน้ำมาเอามาใส่กัน มันก็คือเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วค่ะมืดมืดอยู่ในอั่นอยู่ในหั้นก็มืดแล้วแต่ว่าด้านนอกทางนอกทางนอกก็บ่ทันมืดปานใด อั่นแต่ว่าอยู่ในหม้องที่ยายน้องเฮ็ดเป็นครัวเป็นหยังนั่นทรงสิมืดมืดอยู่ข้างนอกอะทรงมืดแหน่แต่ว่าเป็ดอะเพิ่นเปียงบ่ยอมนอนซะเดะรอแต่อยู่แต่กินนำเราอยู่หั้นล่ะ แม่นฮ้ายมันอีเบี้ยวล่ะ <laughs> รอแต่ให้เราป้อนข้าวป้อนน้ำบ่ว่ายามมื้อเช้ามื้อแลงอ่า แล้วข้าวหอมมันก็สิได้ส่ายแล้วค่ะเนาะเพื่อนๆจ้า ข้าวก็สิสุกแล้วค่ะเว้าไปเว้ามาข้าวก็สิสุกแล้วเว้าสู่เพื่อนเราฟังน่ะตั้งแต่เราก่อไฟพู้นล่ะตั้งแต่เราใช้ไม้ลำปอพู้นล่ะข้าวจนว่าข้าวสุกเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่งเฝ้าหม้อข้าวเฝ้าหม้อข้าวเฝ้าไปเฝ้ามาหม้อข้าวสุกเราก็ปี้นปี้นมันลงให้มันหมค่ะคันบ่ปี้นมันเป็นจั่งใดล่ะมันบ่หมแต่ที่เพิ่นใช้หวดเพิ่นพวกพวกเพิ่นซีกเอาเพิ่นก็ซีกนะค่ะซีกแบบว่าซีกเอาทั้งตูดมันขึ้นมาเอาทั้งเอาทั้งหน้ามันลงไปแล้วเพิ่นก็นึ่งต่อนะคะ นั่นล่ะเพิ่นเอิ้นเพิ่นซีกข้าวสลีกข้าวอันนี้ยายน้องก็สิใช้ไม้ไม้ไม้ด้ามไม้ด้ามเพิ่นเอิ้นไม้ด้ามนะคะไม้คนด้าม ไม้คนด้ามไม้คนด้ามไม้คนข้าวนะคะคน ไม้คนด้ามนั่นล่ะจ้ะก็เอาไป <laughs> ก็เอาไปไอ้ไอ้ ปีนไปปีนข้าวลงนะคะเพื่อนๆจ้าก็ไปปีนลง นะคะเด้อมันข้าวบ่ทันหอมดีค่ะพุ่นล่ะพอเบิ่งอีเบี้ยวดูนะ <laughs> ขอกิน เป็นตาซังอีหลีเด้อมันมันอีเบี้ยว โอ้ยมันมันเบี้ยวค่ะมันเบี้ยวแต่กำเนิด มันมันปากมันนั่นปากมันบ่เท่อกัน แล้วเวลามันจิกกินจั่งซี้มันสิคาบบ่ค่อยได้คาบบ่ค่อยติดค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่า มันคาบมันสิคาบบ่ค่อยติด ปากปากมันสิ สิบ่คือหมู่พู้นล่ะพู้นล่ะบ่ดูบ่ดู <laughs> รอรอแต่ขอขอเรากินว่าเด้อนั่นโอ้ยเป็นตาตีคือหยังเนี่ยนั่นพู้นล่ะ บ่มีย้านหยัง โอ้ยว่าตั้งแต่ได้ขอเรา ดีเบิดเป็ดเป็ดเป็ดก็ลึงคน โอ้ยแมวก็พอแมวเดะเดี๋ยวนี้ ย่างไปทางใดก็สิเหยียบแต่แมว <laughs> หลายซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็สิขอ จบคลิปลงเพียงแค่นี้นะจ๊ะ และยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังแรงใจแก่ยายน้อง ยายน้องก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณนะจ้าและขอ กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า สวัสดีนะจ้า